ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SKAutoDrive ช่องที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพบกับพลังและอนาคตขององค์การเคลื่อนไหว ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ซึ่งผสมผสานระหว่างความยอดเยี่ยมทางวิศวกรรมกับการออกแบบแห่งอนาคต และในตอนนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานเกราะยิงจรวดอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุด 2026 MLRS Tank รถถังติดจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองความได้เปรียบในสนามรบยุคใหม่ ด้วยความแม่นยำระบบอัจฉริยะและพลังการทำลายล้างที่ไร้ขีดจำกัด นี่ไม่ใช่เพียงแค่ยานเกราะทั่วไป แต่คือสุดยอดผลงานทางเทคโนโลยีที่สะท้อนถึงวิวัฒนาการขั้นสูงของระบบอาวุธภาคพื้นดินในอนาคต รถถังจรวด 2026 MLRS Tank คือสัญลักษณ์แห่งพลังและความแม่นยำ ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสงครามยุคใหม่ที่ความเร็ว ความคล่องตัวและข้อมูลคือปัจจัยแห่งชัยชนะการออกแบบตัวถังเน้นหลัก 3 ประการคือ พลังความเที่ยงตรงและความยืดหยุ่นทุกส่วนถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพภูมิประเทศ ตัวรถมีรูปทรงมุมเหลี่ยมแบบล้ำอนาคตพร้อมเคลือบวัสดุป้องกันการตรวจจับจากเรดาร์ โครงสร้างแบบ 6 หรือ 8 ล้อหุ้มเกราะหนักให้สมรรถนะในการขับเคลื่อนบนภูมิประเทศขรุขระได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทะเลทราย โคลนหรือหิมะ หัวใจสำคัญของมันคือระบบยิงจรวดหลายลำกล้องอัจฉริยะ ซึ่งสามารถบรรทุกจรวดนำวิถีได้มากถึง 12 ลูกต่อครั้งแต่ละลูกสามารถตั้งโปรแกรมให้มีการนำวิถีด้วย GPS หรือเลเซอร์ เพื่อให้สามารถยิงเป้าหมายหลายตำแหน่งพร้อมกันได้อย่างแม่นยำสูงสุด รถถัง MLRS รุ่นนี้สามารถยิงจรวดถล่มเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาที ทำให้มันกลายเป็นระบบยิงสนับสนุนภาคพื้นดินที่ทรงอานุภาพที่สุดในโลก สามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีเชิงรุกและเชิงรับ ทำลายรถถังของข้าศึกปืนใหญ่หรือฐานทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงถูกขับเคลื่อนด้วย AI ที่สามารถคำนวณวิถีกระแสลมและระยะทางแบบเรียลไทม์คอมพิวเตอร์บนรถสามารถประมวลผลข้อมูลสิ่งแวดล้อม และปรับองศาที่ยิงได้โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ความแม่นยำสูงสุดระบบนี้ช่วยให้พลประจำรถปลอดภัยยิ่งขึ้นเพราะสามารถควบคุมการยิงจากภายในห้องเกราะหรือแม้แต่จากระยะไกล ด้านระบบขับเคลื่อนรถถัง 2026 MLRS ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้พลังมากกว่า 1,200 แรงม้าทำความเร็วได้มากกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นขรุขระ ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทำให้สามารถเคลื่อนที่อย่างเงียบสนิทเพื่อลดการตรวจจับด้วยเสียงและความร้อน ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะจะปรับระดับและความแข็งของช่วงล่างตามสภาพพื้นผิวแบบอัตโนมัติ เพื่อให้รถมั่นคงตลอดเวลา เกราะของรถรุ่นนี้ถือเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี โดยใช้วัสดุผสมหลายชั้นเช่นไทเทเนียมเซรามิกและเกราะปฏิกิริยา เพื่อรับมือกับการโจมตีจากกระสุนต่อต้านรถถังและแรงระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบป้องกันเชิงรุกตรวจจับและยิงสกัดกระสุนที่พุ่งเข้ามาก่อนจะถึงตัวรถ เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกเรือสูงสุด ภายในห้องควบคุมออกแบบให้เน้นความปลอดภัยและความสะดวกสบาย แผงควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงช่วยให้ผู้ควบคุมเข้าถึงระบบนำทาง การสื่อสารและระบบตรวจจับได้อย่างง่ายดาย ที่นั่งลดแรงสั่นสะเทือนช่วยลดความเหนื่อยล้า ระบบกรองอากาศและควบคุมอุณหภูมิช่วยป้องกันอันตรายจากสารเคมีและกัมมันตรังสี ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพสนามรบได้อย่างปลอดภัย ในด้านการสื่อสารรถถัง MLRS 2026 มีระบบเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมและคลื่นวิทยุเข้ารหัส สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่น เช่นโดรนหรือศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ระบบ AI ยังช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ในสนามรบและแนะนำกลยุทธ์หรือเส้นทางการโจมตีที่เหมาะสมให้แก่ผู้บังคับการได้ทันที จรวดแต่ละลูกสามารถยิงได้ใกล้ถึง 150 กิโลเมตร และมีหัวรบหลายแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็นระเบิดแรงสูงระเบิดคลัสเตอร์ หรือหัวรบสมาร์ทที่สามารถปรับทิศทางระหว่างการบินได้ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้สามารถบรรจุจรวดใหม่ได้ภายใน 5 นาทีใช้ลูกเรือเพียง 3 คนในการปฏิบัติงาน นอกจากนี้รถรุ่นนี้ยังสามารถทำงานในโหมดอัตโนมัติได้เต็มรูปแบบ โดยสามารถเคลื่อนที่ค้นหาเป้าหมายและเตรียมยิงได้ โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมโดยตรง ระบบ AI จะเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดโดยใช้ข้อมูลภูมิประเทศและตำแหน่งศัตรูแบบเรียลไทม์ ด้านความทนทานรถถัง 2026 MLRS ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่ทะเลทรายร้อนจัดจนถึงขั้วโลก ระบบเครื่องยนต์และวงจรอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันฝุ่น น้ำและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าระบบบำรุงรักษาแบบโมดูลาร์ช่วยให้ซ่อมแซมได้รวดเร็วภาคสนาม ในแง่สิ่งแวดล้อมรถถังรุ่นนี้ยังเป็นมิตรต่อโลกมากขึ้นด้วยระบบไฮบริดที่ประหยัดพลังงานและลดการปล่อยควัน การผลิตใช้วัสดุรีไซเคิลและกระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นยานเกราะรุ่นใหม่ที่ทรงพลังและยั่งยืนไปพร้อมกัน จากการทดสอบภาคสนามรถรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและประสิทธิภาพที่เหนือชั้น สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในไม่กี่วินาที และทำงานร่วมกับโดรนเพื่อขยายขอบเขตการโจมตี ความเร็วพลังและความปลอดภัยรวมอยู่ในคันเดียวอย่างสมบูรณ์แบบ รูปลักษณ์ภายนอกของ 2026 MLRS Tank สื่อถึงยุคใหม่ของเทคโนโลยีการรบ ด้วยดีไซน์เหลี่ยมคมแบบล้ำอนาคต สีดำด้านและไฟเลดรอบตัวรถให้ความรู้สึกทรงพลังและลึกลับ เป็นการผสมผสานระหว่างความงามและประสิทธิภาพที่ลงตัว โดยสรุปรถถังจรวด 2026 MLRS คือผลงานอันยิ่งใหญ่ของวิศวกรรมยุคใหม่ที่รวมเอาพลัง ความชาญฉลาดและความทนทานไว้ในหนึ่งเดียวมันไม่เพียงแต่จะเป็นอาวุธทำลายล้าง หากแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ขอบคุณที่รับชม SK Auto Drive ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีอนาคตจากทั่วโลก หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์และยานเกราะโปรดกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จาก SK Auto Drive ช่องที่พาคุณไปสู่โลกแห่งพลังและนวัตกรรมของอนาคต